เขือขื่นพี่น้อง กินแล้วเอาในมันมาสาดถิ่ม สาดไว้ข้างๆ แต่ก่อนเป็นบ่อกบ บ่อกบสามบ่อ เป็นบ่อคอก บ่อพลาสติกพี่น้อง เลยเอาเม็ดบักเขือมาหว่าน กินแล้วก็หว่าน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 ไว้ พอหน้าฝนมันก็เกิด ก็ไปหว่านปุ๋ย ปุ๋ยเหลือติดถังมาก็ล้างมาเทใส่นำเหง้านำหยัง บักเขือขื่นก็กินบ่ทันดอกพี่น้อง เหลือง มีทั้งพลอยทั้งหยาบปนกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มันหลายหลายก็กินบ่ทัน เหลืองเต็มต้น มีฮอดบักกันแข้งขม หว่านปนกันไป พอฝนตก ชุกๆ เบี้ยมันก็เกิดขึ้น เอาน้ำล้างถังปุ๋ยมาหยอดหยอดหยอดใส่ ก็เลยงามพี่น้อง พอเบิดฝนก็ยังงามอยู่ ก็เลยหดน้ำให้ เอาน้ำถิ่ม สายน้ำมาถิ่มใส่หดซุมื้อน่ะพี่น้อง ผักหมใหญ่ ผักหมยักษ์ เขากินเบี้ยมัน เบี้ยน้อยมัน ตอนมันเกิดเบี้ยสัก มันสิเป็นใบใต้สีม่วง ใบเทิงสีเขียว บัดใหญ่มาแล้วใบม่วงบ่มี ใต้ใบจั่งซี้สิเป็นสีม่วง ตอนมันน้อยๆ เป็นเบี้ย อันนี้ไปไถสวน ไปไถสวนนั่นให้เขาเจ้า สวนป่าผักหม ไถต้นแห้งมัน บัดในมันติดมานำผาน ติดมานำผานมันก็มาเกิด ก็เลยบ่สับถิ่ม ว่าเอาไว้ให้มันเป็นแนว เลยจะไปหว่าน มันดอกโดนเลย ท่านยังบ่ทันแก่พี่น้อง ให้มันแห้งคาต้นจั่งสิเอาดอก เอาไปเฮ็ดแนว ม่วงน้ำดอกไม้ ดอกดกดกน้อยๆ ก็ดกอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ายามพอหน่วยมันใหญ่ขึ้นจักหน่อย เท่าโปรตีนนี่ก็โลนเด้บัดนี้ มันดกหลาย มันเลี้ยงบ่ไหว มันก็สลัดถิ่ม จ่งไว้บ่หลาย นี่ก็ป่าบักเขือเปราะ มันถี่โพด มันบ่ค่อยดกพี่น้อง มีหน่วยแหน่ก็พอได้กิน เกิดเท่าใดก็เอาไว้เบิด บ่เด็ดออก บ่หลกออก ให้มันห่างๆ ก็เลยหน่วยบ่ค่อยดีปานใด นั่นแม่นต้นองุ่น องุ่น ก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง บ่ค่อยออกเครือ เอายาหยังมาใส่มันจั่งสิออกเครือ จั่งสิงาม ผู้ใดฮู้บอกสูตรนี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บักกัว บักฮุ่ง เกลือเดียงนั่นแหละ นี่ก็ได้ ทุเรียนนี่ก็คือกัน ปลูกมา โอ้ มันสิ 3 ปี 4 ปีแล้วบ่พี่น้อง 3 ปีแล้วบ่ บ่ทันเป็นหน่วยอยู่ มันเป็นอิหยัง ผู้ใดฮู้สูตรก็บอกแหน่เด้อ เฮ็ดจั่งใดค่อยสิเป็นหน่วย ปลูก มันพอสิเป็นหน่วยแล้ว มันบ่ทันเป็นพี่น้อง บ่ฮู้สาเหตุคือกัน เอายาหยังใส่เนาะพี่น้อง ผู้ใดฮู้แนะนำแหน่เด้อ ไปลงสิแก้ไขมัน นี่มันมะยมชิดหรือมะปรางนั่นแหละพี่น้อง ใบคือบักม่วงอะ แต่ใบมันน้อย รสชาติก็คือบักม่วงแหละพี่น้อง มันน่ะหน่วยน้อย หน่วยบ่ใหญ่ หน่วยเท่าโป้มือ นั่นก็แม่นทุเรียนคือกัน อันนั้นแม่นด้วงเจาะมันพี่น้อง มาแทะหาโตมันก็บ่เห็นแล้ว มันหนีแล้ว บ่ได้สังเกต ตอนใบเหลืองก็บ่ได้เข้ามาเบิ่ง มันเหลือใบเหลืองใหม่ๆก็บ่ได้เข้ามาเลาะเบิ่ง มันใบเหลืองแล้วมาเบิ่งมันมีแต่ฮอยเจาะ ฮอยด้วงเจาะ ในด้วงมันหนีแล้ว มันแก่ตัวมันก็หนี ก็เลยเอายามาพ่นไว้ เพราะว่าจักสิยังหรือบ่ยังหรือสิตายจั่งใด ใบมันเหลืองบ่เขียว บ่เขียวคือต้นนั่น ต้นนี้จั่งใบเขียว แต่ว่าหั้นบ่เป็นหน่วยที่หลายปีแล้ว 3 ปีแล้ว บ่เป็นหน่วย